ผู้หญิง
เธอผีพรายผีพรายแน่ๆดูดิ
ทำอะไรอะ พี่พายเหรอไม่ เขาว่ายน้ำแต่มันมีขาอยู่ข้างหลังเขาไง
ใช่
ตอนเธอว่ายน้ำที่เธอเคยเจอไง ที่เธอเคยเจอ
มันจะต้องเป็นคนที่วิญญาณเขาติดค้างอยู่ในสระว่ายน้ำเพราะว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็นเขาจมเขาขอความช่วยเหลือไงเนาะ
ใช่แต่ว่าเขาเหมือนเขาเดินเหมือนกันนะได้ล่ะไม่มีใครยับยั้งมันได้อังเกอร์
วิญญาณแรงเลย ป่าสนป่าลึกป่าไผ่ป่า
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะเห็นสิ่งนี้ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ซองมันต้องเป็นแบบ Siren Head อะไรอย่างงี้ปะชี้ไป
อะไร อ่ะ อะไรแมปตรงนั้นน่ะ What's that? What's that?
เขาบอกตามเรืองแสงด้วยนะ นี่ไงนี่ไงตรงนั้นไม่ใช่เหรออ๋อต้นนั้นต้นไม้
เธอดูฉันดูดิ
ไม่แล้วเขาเห็นอะไรอ่ะ
อันนี้ปะการังหรือเปล่าไม่ใช่ต้นไม้
ไม่ใช่มันคือบนบกไงอะไรอ่ะ
ใครเห็นอะไรอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะตรงเนี้ยไม้ตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่ดิเธอ
ไม่ใช่มันก็กิ่งไม้ปกติแล้วอยู่ในพุ่มไม้หรืออยู่บนฟ้าอ๋อบนฟ้าไงบนฟ้าเงาดำๆตรงนั้นไง
คือฉันงงมากอ่ะ ไม่เห็น
ไลฟ์สด
ไลฟ์ไปแล้วนะคะทุกคนในเมื่อวันนี้
ไฟตกแล้ว
แล้วใครออกไฟตกนี่ไฟไม่ดีก็อย่างนี้แหละ
ใช่
แล้วทำไมเหมือน
อุ้ยเขาเห็นอะไรบางอย่างนะ
ในห้องน้ำ
อะไรไม่เห็น
อะไรอ่ะ
เขาอะไร เขาเห็นอะไรอ่ะ
เห็นอะไร เดี๋ยวก่อน มันคืออะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิแต่เขาสวยนะ
ใช่ฉันสวยขอบคุณนะผมสวยที่ชมกันอ่ะโอ้ยมันคืออะไรอ่ะทุกคน
นั่นน่ะสิเขาเห็นอะไรอ่ะ
ฉันดูจ
อะไรคือ
นตาฉันจะเหล่อยู่แล้วอะแต่
เขาไปอุ้ม เขาไปอุ้มอะไรมา
แล้วมันมาจากไหนอ่ะ
มันคือเพื่อนแกล้งแหละ เหมือนแพงอ่ะ
ไม่ใช่มาจากเพื่อนแกล้งได้ไงล่ะ
มันจับได้ด้วยนะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ย คือเหมือนจูออนอ่ะ
แล้วเหมือนผีเข้าอ่ะ ใช่
เออ
เฮ้ย
ป้าเหล่าโคตรหล่อเลย
มันไม่ใช่เฟซนะเขาไลฟ์อยู่อ่ะแล้วจู่ๆผีก็เข้าอ่ะ
ใช่ อันนี้คือตึกร้างเหรออันนี้คือเด็กเหรอ
ไม่รู้ดิ
วิญญาณเด็กเหรอ
แต่ว่ามันแบบร้อนๆเหมือนแบบ
ตัวเท่าไททันเลยอ่ะชิบหายตัวเท่าลูกเธอเลย
เธอ ซ้ายหรือขวาสุสานเหรอ
ตรงไป
สุสานเหรอ
มันเหมือนอุโมงค์แบบตึกที่ไหนสักที่ใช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 ่โอ้ยตรงนั้นไง
เหมือนถ้ำอุโมงค์ไงนั่นอ่ะ นี่
ตัวอะไรนะ
แต่มันเร็วมากเลยนะมันเคลื่อนไหวแบบเหมือนกับ
ใช่ อ๋อตอนแรกนึกว่าตัวข้างหลังนู้นแต่เป็นว่าตัวข้างหน้านี่
ใช่
ไม ไม่แล้วก็ตัวมันจิ๋วแค่นี้เองอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะผีลูกกอก
มันอาจจะเป็นแบบ ผีที่ตายทั้งกลมแล้วก็แบบแม่เขาอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
ใช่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 
ดูดิแล้วแบบ
ว้ายจะด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นหนู
เขาบอกว่าเขาเห็นบางอย่าง
เดี๋ยวก่อนเข้าไปไหนอ่ะ
บางอย่างคืออะไรอะชิบะ
ไม่รู้สิ
นี่ไง
มันเรืองแสง
ใช่
เขาใส่กินสกินหรือเปล่าเขาใส่หน้ากินสกินแล้วก็มาในบ้านเหรอเธอแล้วมันวับแบบ สยองมากอ่ะ
ใช่เหมือนไปแบบล่าท้าผีใช่ไหมมันก็แบบ แค่นี้
แต่ ถ้าเราไม่เชื่อเราก็อย่าลบหลู่
ใช่เพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ใช่ อย่างเธออาจจะเห็นฉันไม่เห็นอย่างเขา มันเป็นผีแม่บ้านที่แบบเฝ้าบ้านแล้วเขาห่วงอ่ะ
ขนลุกไปหมดแล้ว
ดูสิชุดแบบแม่บ้านแบบ
ใช่หรือไม่ก็เป็นเหมือน
ของคนยุโรปพวกแบบพวกฝรั่งอ่ะ
นี่ก็อุ๊ยอันนี้ใครหรือเปล่าจุดธูปเนี่ยใช่ ถ้าจุดธูปเนี่ยไม่มีที่ไหนทำอีกแล้ว
ฉันไม่กล้าดูอ่ะฉันไม่กล้าดูอ่ะฉันคิดถึงหมู่บ้านลัดดาวันอ่ะ
เฮ้ยแต่แบบคล้ายๆกับบ้านที่เราไปเจอตอนแบบไปถ่ายวิดีโอเหมือนกันนะชิพาย
โอ๊ย
ชิพายชิพายมาดูสิ
เฮ้ยแล้วเนี่ยเขาจุดธูปแล้วมันมาจริงอ่ะดู
ใช่ไม่แต่คือเหมือนยังไม่ได้จุดปะแค่แบบกำลังจะจุดอะถือไว้อะ
เธอแต่มันล้างมากเลยนะ
ไม่แต่คือบ้านนี้คือล้างแบบโทรมจริงๆอะ
มัน ไม่ใช่บ้านมันจะต้องเป็นโรงเรียนเธอดูสภาพ
เดี๋ยวเธอจับตาดู
เพราะว่าบันไดมันจะแบบ
จับตาดู
เฮ้ยเธอพูดแล้วขนลุกอ่ะ
แต่สภาพบ้านก็คือแบบหรือไม่ก็เป็น
จริงไม่ใช่บ้านแหละฉันว่าเป็นโรงเรียนอ่ะ
หรือไปทาวน์โฮมอะไรอย่างงี้ป่ะ
โอ้
อันนี้ก็คืออีกแล้วเหรออันนี้คืออะไรเป็นนักโทษ
อะไรอ่ะ ลูก
ใครก็ไม่รู้นั่งอยู่ตรงนั้นชี้ไป เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ
ก็กล้องมันไม่นิ่งอ่ะ อะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือล้างก็บอกอ่ะเมื่อกี้เลยอ่ะแต่มันมีความแบบครึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคำครึอะมันมีความแบบ แต่คือมันเก่ามากเลยนะมันมีหยาบแก้มันมีคราบมันมีอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
เธอว่าเราจะเจอ
ฉันว่านะมันจะต้องมี
แค่แล้ว
แบบกลิ่นอับอะไรพวกนี้แน่ๆเลยอ่ะ
ใช่เป็นแบบพวกฝุ่นพวกอะไรเงี้ยถ้าเขาแบบจ้างล้านหนึ่งให้เธอไปล่าท้าผีจะไปไหม
อืม
บอกไปกะ
อืมเอาอันนี้มันเฮ้ยแล้วใครโดนลากอ่ะเฮ้ย
อันนี้อะไร เออใช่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 ไม่แต่คือแบบคนที่โดนลากก็คือไม่ได้ขยับอะแต่เหมือนเขาลากแล้วใช่ไหมหรือเขาลากขาตัวเอง
อะไรอ่ะ หรือวิญญาณมันออกเดี๋ยวก่อนฉันงงมาก
วิญญาณออกจากร่างเหรอเฮ้ยแต่เหมือนคานเหมือนกันนะ
ใช่เหมือนเจ็บขา
ใช่ใช่ใช่หรือว่าคือเขาคือออกมาจากตัวคนนั้น
อีกคนหนึ่งใช่
หรือไม่ก็
อย่าบอกนะว่าเป็นผีปอบผีกะที่แบบว่าจะต้องหาร่างใหม่อ่ะเออ
เออใช่ใช่ใช่ต้องเปลี่ยนร่างไปเรื่อย
อะไรอะ
ทำไมเขาชอบแบบบ้านล้างอ่ะ
แล้วเร็ว ก็มันมักจะมีแถวๆนั้นอะ แต่ทุกคนบางทีมันก็ไม่ใช่ผีแต่ อะไรเธออะไร
ผีไง
ไม่มี
มีเหมือนจูออนเลย
ตรงหน้าต่างใช่ไหม
ใช่ เหมือนจูออนเลย
แต่ เดี๋ยวบางทีอาจจะเป็นแบบเขาขอความช่วยเหลือคนที่อยู่ในนั้นแล้วแบบเขาพูดไม่ได้นี่หรือเปล่าแบบ
แล้วเราต้องไปช่วยเขาเหรอ
อะไรเงี้ย ไม่รู้ดิ
โอ้
อ๋อ
น้ำท่วม
น้ำท่วม
อันนี้ที่ ไทยปะเนี่ยที่แบบเพิ่งน้ำท่วมล่าสุดอ่ะแล้วคือท่วมมาอย่างนี้จริงๆนะ
เออใช่มันท่วมเยอะมากเลยแหละ
ใช่บางคนคือแบบของก็คือพังหมดเลย
เป็นเดือนเดือนเลย
โอ้
โอ้เดี๋ยว
โอ้
โอ
กำแพงล่มแล้วโอ้ล่มแล้วโอ้
้ อ๋อมันอันนี้อยู่ข้างในแล้วนะข้างนอกนะมันเลยทะลักเข้ามา
ใช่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 โห แล้วคืออย่างนี้คือแบบคนที่เดินมาไอ้เมื่อกี้คือยังไงอะ เขายังปลอดภัยใช่ปะ
เขาน่าจะเข้าไปข้างในทันอ่ะอุ้ยแต่เป็นมาทั้งผนังบ้านเลยอ่ะ
น้ำมันน่าจะเซาะมันซุด
อืม
หุยอันตรายเวอร์
ใช่ อันนี้ล่ะ
อันนี้อะไรอะถ้ำเหรอหรือยังไง
ในป่าไหม
น่าจะใช่
มีต้นไม้ด้วย
แต่มันเป็นโพรงนะมันมีเสียงบางอย่าง
เฮ้ยกองกลางวาน
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
โอ้ my god
เงียบแบบนี้มันต้องแห่แน่นอนเลยอ่ะ เขาจะเห็นอะไร
เตรียมใจรอแล้ว
อืม
ว้าว ใครอะ
อะไรอะอะไรอะ
ใครอะตัวอะไรอะเหมือนคนเลยตัวเลยอะ น้องเฮ้ยเหมือนฉันเลยอะเฮ้ยเหมือนไทดัส
เนาะเหมือนไทดัสมาก น้องร้องไห้อุ้ยอุ้ย
ว่าน้องไม่สบายแต่นั่นคือตัวอะไรอะ
เขากอดอะไรอ่ะ เหมือนมันขยับไหมเอ้ยนิ้วเขาเหรอ
ใช่ อุ้ยอ๋อนั่นคือตุ๊กตาน้องแต่ไอตัวอะไรที่มันวิ่งผ่านอะ
โอ้ อ๋อนั่นไง
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะใช่
วิเด็กอีกคนหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นไปได้เออแต่เหมือนคนอยู่นะอาจจะไม่ใช่แบบสิ่งแบบไม่ดี
ใช่ เหมือนเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเป็นเหมือนโรงพยาบาลไงก็เป็นไปได้
อืม
อาจจะเป็นเออเป็นเด็กวอร์ดเด็กไง
เฮ้ย
เหมือนไทยดาตอนไม่สบายเลยอะ ถ้ำเหรอ
เออใช่อันนี้ในถ้ำแน่เลยอ่ะ
ไปทำอะไรนี่
เดี๋ยวนะ
มันต้องมีอะไรแน่นอนเลยแต่พวกถ้ำมันก็เป็นไปได้เนาะคนแบบอาจจะมีคนหรืออาจจะมีอะไรไม่ดีมาอยู่ก็ได้
เดี๋ยวดู
ก็เขาก็ดูกลัวอยู่นะ
อืม
เขาก็ยืนอยู่ที่เดิมนะ
ถ้าเราเขาทำเองเราก็ไม่กล้าเข้าไปเหมือนกันนะ
ใช่มันต้องมีคนอุ้ยแต่มันโครงกระดูกไม่ใช่เหรอ
นี่ ลากแฮนด์แจ็ค
ไม่ใช่ว่าลิฟต์พังนะ เป็นไปได้
อันนี้มาเข้าลิฟต์เหรอ
ใช่
โอ้โห ว้ายว้ายว้าย อุ้ยเกือบไปแล้วอุ้ยซื้อหวยทำไมไม่ถูก
เห็นไหม เกือบตายแล้ว
เออ อุ้ยผิดวิวมากเลยอ่ะ
หรือถ้าเขาเอาตัวเขาออกมาไม่ทันก็คือครึ่งหนึ่งก็คือหายไปเลยอะ
ใช่
อุ้ยโคตรเต็มบุญเลย
อุ้ยปีนี้คุณใช้หมดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เฮ้ยน่ากลัวมากอะคือถ้าตกลงไปแล้วคือเหมือนมันเป็น
ใช่ อุ้ยดูสิ หูยเหมือน
น่าจะเป็นที่แบบเทคนิคขัดข้องอะไรเงี้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
เอ้า
นี่ยังวะตกใจหมดเลย
อ่ะ
ป่า ฝรั่งเขาชอบไปเดินป่ากลางค่ำกลางคืนเนาะไปคนเดียวอะไรเงี้ย่ไปทำไมอ่ะ
ใช
เนี่ยแล้วก็ชอบส่องไฟอย่างเงี้ยพอเขาเห็นว่าส่องไฟมันก็เขาก็รู้สิว่ามันมีคนอยู่ตรงเนี้ย
อืมนั่นนี่เขาไปหาเห็ดหรือเปล่าอุ้ย
อุ้ย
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 มันโผล่ขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่โผล่จากใต้ดินเลยอะมันอยู่ในโพรงเหรอ โรงเรียนเหรออุ้ย
อุ้ยสำนักงานไหมอ่ะ เอ้ยไม่ดีโรงพยาบาลมีโต๊ะแบบนี้ด้วยอ่ะ
โรงพยาบาลก็ต้องมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะ
อุ้ย เมื่อมีคนค้นของแล้วเคลี้ยงออกมาไหม
ใช่แต่โรงพยาบาลก็คือเป็นแบบเป็นปกติที่จะแบบ
โอ้ยโอ้ยเก้าอี้ มีอะไรแบบนี้
ใช่เพราะว่ามันมีคน
โอ้
ในนี้เยอะ
อืมเฮ้ยแต่รูปเมื่อกี้มันเหมือนแบบ ดึงเหมือนกันนะ เหมือนใช้เอ็นดึงอ่ะ
เออ ไม่แต่ว่ามันเป็นโรงพยาบาลมันก็ไม่แน่นะมันอาจจะไม่ดึงก็ได้เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเราเนาะ
อืม
ไม่แต่มันล้มอ่ะ อันนี
นี่ห้อง้น้ำเหรอ
อุ้ย
ใครอ่ะ
ว้าว เด็ดแล้ว
คือล้มแบบนั้นเลยเหรอ
ไม่เขาไม่มีเลือดเนื้อเชื้อไข่ไม่มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มี
กระดูกไม่มีเอ็นเลยเหรอ
เลือดมีเนื้อเออ ใช่
ดูก่อน
เป็นหุ่นอยู่อ้าวแล้วดูน่ากลัวมากด้วยนะ เป็นหุ่นเหรอหรือยังไง
แต่เมื่อกี้ก่อนมันจะล้มมาขยับได้ด้วยนะ
แรงมากเนี่ยเป็นเราเราไม่ดูแล้ว
ใช่
อุ๊ย
ดูเป็นหุ่น
ไม่ใช่ว่าจู่ๆมันป่ามอย่างนี้นะ
อ๋อเขาหยิบขึ้นมาเป็นหุ่น
อ๋อ
ตกใจหมดเลยอ่ะ
ไม่เหมือนคนนะ
ฉันเหมือนอยู่ตรงนี้
อันนี้คือบอกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในตอนกลางวัน
อะไรอ่ะ
มันก็ดูไม่มีอะไรนะแล้วจะ
ทำไมถ่ายไปที่โซฟาไม่ใช่ผนัง
<laughs> เออ
ตกใจหมดเลยอ่ะ
ขวัญหายหมดแล้วขวัญเออขวัญมาขวัญเออขวัญมา